อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องไลค์สาระ ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็มีแอปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
เป็นแอปที่เอาไว้สำหรับแต่งภาพนะครับ แต่งภาพของเราเนี่ยภาพตัวเราเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นการ์ตูน 3D หรือ 2D อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือแอปนี้นะครับนี่ แอปนี้นะครับใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เลยนะครับ อ่านว่า Voila หรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็ลองไปหาดาวน์โหลดมาใช้ดูนะครับ Android ก็ไปโหลดที่ Play Store นะครับ ส่วน iPhone ก็ ไปดาวน์โหลดใน App Store ก็คือตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่า VOILA นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยครับ พิมพ์ตามที่ผมพิมพ์เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ VOILA AI ARTIST นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือแอป ที่เป็นรูปตัว V ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ทำเป็นเหมือนรูปการ์ตูน 3D อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เจ๋งดีนะครับผมว่านะ สำหรับเอามาแต่งรูปตัวเราเองนะครับ ให้เป็นรูปการ์ตูนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนะครับ ทำการติดตั้งเสร็จก็กดเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ผมลองทำตัวอย่างไว้ให้ดูนะครับนี่คือแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถแชร์ไปที่ Facebook นะครับ IG นะครับ WhatsApp นะครับ Mail หรือว่าจะเซฟเป็นรูปภาพนะครับ เก็บไว้ก็ได้นะครับ เก็บไว้ในแกลเลอรี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ พอเราเปิดตัวแอปขึ้นมานะครับ มันจะมีให้เราเลือกเนี่ยครับ เป็น 3D การ์ตูนหรือว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะ 2D การ์ตูนก็มีเนี่ยนะครับ 2D การ์ตูนนะครับ ทีนี้ผมจะลองทำเป็น 3D การ์ตูนให้เพื่อนๆดูนะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้เลยครับ กดลูกศรสีส้มๆเนี่ยนะครับ กดตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะให้เรา ทำการอัปโหลดรูปภาพ หรือว่าเราจะถ่ายรูปเองก็ได้นะครับ ถ่ายรูปณตอนนั้นเลยนะครับ ก็คือเนี่ย มันจะมีเมนูให้เราเลือก Camera Gallery นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการให้คะแนนของเขานะครับ Celebrity อะไรเนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็เลือกรูปภาพมานะครับในแกลเลอรี่ของเรานะครับ หรือแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วนะครับ จะเลือกถ่ายรูปภาพเลยหรือว่าจะเลือก จากแกลเลอรี่นะครับผมเลือกจากแกลเลอรี่นะครับก็กดที่แกลเลอรี่นะครับมันก็จะมี แกลเลอรี่ รูปภาพแกลเลอรี่ของเราขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็ไปเลือกเอารูปที่เราต้องการจะใช้นะครับอย่างเช่นผมจะใช้เป็นรูปนี้นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปนะครับมันก็จะทำการอัปโหลดนะครับแล้วก็ทำการประมวลผลอะไรของเขานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แอปนี้ฟรีนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ปิดไปได้เลยนะครับปิดไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอให้มันมีกากบาทขึ้นมานะครับนี่ตรงนี้ ปิดเรียบร้อยนะครับ รูปภาพที่เรา สร้างเมื่อสักครู่ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะเห็นเป็นแต่รูปหน้าของเราเนี่ยนะครับ รูปในส่วน อื่นนะครับเช่นตัวอะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่เห็นนะครับเห็นเฉพาะรูปหน้านะครับเนี่ย หรือจะมาเลือกดูตรงนี้นะครับเลือกเป็นทีละช็อตทีละภาพนะครับก็เลือกดูตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้อะไรเขาบอกว่า processing your image นะรอสักครู่นะครับนี่ก็จะขึ้นมาลักษณะประมาณนี้ มีให้เราเลือกใช้ เยอะเลยนะครับนี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้สมมติว่าเราอยากได้ รูปเดี๋ยวนะ อยากได้รูปนี้แล้วกันนะครับผมจะเอารูปนี้แล้วครับ เราก็มากดเซฟตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะครับ กดเซฟตรงนี้ เห็นไหมครับ โฆษณาอีกแล้วนะครับอันนี้เขาจะให้เราซื้อนะครับเราก็ไม่ซื้อนะครับ เนี่ย ทีนี้ เราจะแชร์ก็สามารถแชร์ได้ไป Facebook Instagram นะครับ WhatsApp Mail นะครับลองกดที่มอที่มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นแอปภายในเครื่องของเราเองนะครับ ทีนี้ผมจะเซฟไปไว้ที่แกลเลอรี่นะครับผมก็จะกดเซฟตรงนี้ กดเซฟ ปั๊บเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ไปดูที่แกลเลอรี่นะครับว่ามาหรือยังนะ กดมาดูที่แกลเลอรี่นะครับนี่มาแล้วนี่ครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีภาพ ต้นฉบับนะครับแล้วก็มี ภาพที่แอป สร้างขึ้นมานะครับเป็นภาพการ์ตูน 3D นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็โอเคนะครับ น่าใช้ดีนะครับ ลองไปหาดาวน์โหลดมาใช้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ ในการทำเปลี่ยนแปลงรูปตัวเองเป็นรูปการ์ตูนนะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดมาใช้ดูนะครับ ชื่อแอป อะไรอ่านไม่ออกนะครับ VOILA นะครับ AI Artist นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องไลค์สาระชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ